พันหกร้อยห้าสิบบาท
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna.
นะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม Ninja Raccoon นั่นเองนะครับผมเราก็มาดูนะครับว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะครับสำหรับเกมนี้ก็ไปลุยกันเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชมมา let's go นะครับผมท่านผู้ชม ไปกันเลยครับผม มาดูว่าจะจ่ายหรือเปล่านะฮะคนดูสวยดีคนดูมายังไงคนดูหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทนะฮะ โบบากันไปเนี่ยครับสองร้อยสิบสี่บาทแล้วยังไงคนดูโบนัสมาหนึ่งตัวนะฮะคนดู แล้วยังไงเดือดจัดคนดูแค่นั้นแหละเดือดจัดคนดู มาเดือดจัดคนดู สวยดีนะครับผม big win ไปนะครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ไปครับผมหกร้อยห้าสิบบาท super mega win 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 นะครับผมเหมือนเดิม
行くぞ
ไหลโคตรเวอร์ก็ดูมา เบิ้มสวยสี่ร้อย จัดไปเต็มๆนะครับผมห้าร้อยห้าสิบห้าบาทจุดห้าสิบสตางค์นี้ครับผม super mega win อีกแล้วนะฮะ bet สามสิบผมต้องมาแล้วแหละจัดไป จัดไปเพื่อน เว้ยเอาดี bet สามสิบไม่เข้าลด bet ลงสิบบาทพอ <laughs> เตรียมหมดเลยครับผม bet ห้าสิบดูหน่อยดิสิบหมุน ไม่รู้ว่าจะเข้าให้ผมหรือเปล่านะ มายังไง นิ่งเงียบเลย บทจะไม่จ่ายก็ไม่จ่ายเลยนะ ไม่เข้าเลยคนดูเหลือห้าร้อยล่าสุด ปั่นเพลินไปหน่อยนะ bet ห้าสิบ มา bet สามสิบยังเข้าสวย ขออนุญาตแก้มือหน่อยละกันบึ้ม สวยสองร้อยสองบาทครับผม สับปะรด สวยอย่างนั้นแหละนะครับผม ต้องคืนมาอย่างนั้นละอุ้ยดอกนี้คนดูสวยเลย พันหกร้อยห้าสิบบาท สวยๆนะครับผม super mega win นะครับผม สองพันเก้า บาท โคตรสวย โคตรโหด โคตรตึง โคตรอันตรายนะครับผมท่านผู้ชม โบบากันไปอีกรอบนะครับผม
行くぞ。影分身。
ก็โอเคนะครับผม หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับผมก็ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับผมสำหรับ Ninja Raccoon นะครับผมสำหรับวันนี้ทุน ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมได้กำไรมา สี่บาทเลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ พอเลยแล้วกันนะครับผมใครอยากให้ผมเล่นเกมค่ายอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจัดให้